ไม่น่าเลือกเขาเลือกหลงไหลอะไรวะอืม อืม อ๋ออ้างเพื่อเอาเงินออกมาใช้เหมือนที่นางอ้างถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองใช่ไหมพี่เออมันอ้างหรือมันถูกจริงๆอันนี้เราก็ตรวจสอบไม่ได้นะเพราะว่าเออมันเป็นคนถูกไงมันบอกว่ามันถูกก็คือมันถูกนั่นแหละเออเออนะ ถ้ามันถ้ามันสวยก็ว่าไปอย่างหลงไหลอะไรเอออันดับแรกเลยการที่จะผู้ชายจะมีเมียน้อยเขาต้องมองในเรื่องของความสวย กว่าหลวงแน่นอนอืม ค่ะอันนี้ไม่รู้หลงอะไรไม่รู้อะไรอ่ะอืม คนรวยเขาจะเอาคนรวยเหมือนกันค่ะ อ่าแต่ถ้าเป็นเมียน้อยเขาจะเอาคนสวยนะพี่อรันอืม ถ้าถ้าเป็นเมียน้อยอ่ะเขาจะเอาคนสวยสวยไว้ก่อนเลย สวยสาวซิงอะไรพวกเนี้ยเออ ถ้าคนมีตังค์อ่ะเขาเลือกอ่ะอืม ใช่ไหม หนึ่งก็คือเขากาซิ <coughs> อ่าอาจจะอยาก พักผ่อนอยากจะ รีแลกซ์อยากจะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาให้ทำให้เขาเอ่อไอเนี่ยไหมในการนั้นใช้ชีวิตหนักๆหรือหาเงินอะไรเงี้ยถ้าพวกพวกคนรวยนะอืมคนรวยเขาไม่ เขาไปเอาเด็กขาวสวยหมวยอึมดีกว่าเท่าที่เห็นเห็นมาในโซเชียลนะใช่ค่ะพี่กุสุมาอืม แต่ถ้าเอาเมียเขาจะเอาเมียที่ถ้าสมมุติว่าจะเอาเมียนะเขาจะเอาเมียที่ ฐานะเท่ากันหรือไม่งั้นก็รวย เอออีหลี คนรวยอ่ะส่วนมากถ้าเอาเมียจนอ่ะเขาก็จะดูถูกดูแคลนเขาจะเอาเมียที่มีฐานะเท่ากันเพื่อที่จะผลักดันกันอ่ะอืมคนเฮ็ดธุรกิจหรือคนรวยอ่ะเขาเขาสิบ่ค่อยเอาดอกพวกอัน พวกอันที่ด้อยกว่าอะไรพวกเนี้ย <coughs> ค่ะ และมันก็เหมือนกับว่ามีที่มาที่ไปของคำว่า ถ้าจะแต่งกันหรือถ้าจะถ้าจะอ่าอยู่กินกันน่ะต้องมีฐานะเท่าเทียมกูว่ามันมาจากบักอันนี้โบวะ แม่นบอ หรือว่าดูถูกเมียเมียหลวงเหรอหรือว่าอะไรแล้วมาชื่นชมกับอีนี่เหรออืม หรือพันมาของแปลกอันนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะอืม อืมถ้าเราเป็นคนรวยเราจะเอาสวยๆกว่านี้ใช่พี่อำไพถ้าเป็นคนรวยมันเลือกได้อยู่แล้ว ก็ได้ยินบอสังต่ำบอกว่ามีเงินน่ะ เฮ็ดหยังก็ได้อืม สีใส่หีก็ตีพังลางอืมสีใส่ไม้ก็ล่มตูม อยากได้อีหยังก็เอาเงินสี่เอาเลยถ้ามีเงินจริงอ่ะเขาไม่มาเอาแบบนี้ค่ะเงินต่อเงินค่ะใช่ไหมอืมอันนี้เราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแล้วก็ เออต่างๆนานาเนาะเราไม่รู้หรอกว่าอันที่จริงแล้วอ่ะเออ เขาอาจชอบสวยแบบแปลกๆพี่มินิ อืม หนังหน้า อย่างใครร่วมหลับนอนด้วยก็คงฝันร้ายไปนาน เออบางทีอาจจะมีรสนิยมแปลกๆแบบนี้ก็ได้มั้งใช่ไหม อ่าร้านค้าบางครั้งขาดสภาพคล่องคนมีเงินซ่อนไว้หาโอกาสเอาเงินออกมา ออก เอาเงินออก ก็จะเข้า ซ้อน ให้ร้านคงอยู่ให้เงินเมียใหญ่สักก้อนประกันความมั่นคงเมียใหญ่ก็น่าจะยอมเพื่อความอยู่รอดของร้าน เป็นไปได้อืมเป็นไปได้มากๆเลยพี่ดีๆ ค่ะพี่ล็อกคงโคยสวัสดีค่ะนะคะแมนอหย่างมากกับแมนโลดอืม พี่น้องกับลงผู้ มนดำโดนใจสาลิกาลินเออขนาดพี่เก่าของเรายังหลงไหลได้เปิดหลงไหลมากเลยนะเออเออไม่ว่าจะเป็นเอออีหยวกเน่าหรือว่าจะเป็น อันอะไรนะแม่นอกไส้เนี่ยโอ้ยหลงไหลมากเอามาแขวนได้สมือสมือ เออโปรโมทโปรโมทอัน เออ คอยแม่นไปก่อน <laughs> ก็ใจง่ายแท้เออก็ใจง่ายแท้มากกับแม่นโลด บ่เถียงหยังเลยบ่ <laughs> อืม <coughs> จีนก็มีหลายจีนนะคงไม่ใช่จีนแผ่นดินใหญ่หรอกใช่ไหมพี่ยิ้ม จักจีนจักจีนบ่จีนจักอีหยังแล้วเขาบอกว่าจีนก็คือจีนเขาก็เชื่อไปจังซั่นล่ะเนาะอืมนะ อ่า น้องไม่รวยหรอกค่ะแต่แฟนน้องรวยแฟนน้องคือใครคะคือคนนี้หรือเปล่าคือเฮียคนนี้เหรอ แฟนน้องอ่ะ ผู้ชายจะมีเมียน้อยทั้งทีเขาเอาที่ควงได้ไม่อายใครเรื่องหุ่นและเรื่องความความสวยนิทานในนิทานจ้าอืมเมนอ่าเรามาพูดเรื่องของผู้ชายที่ถ้าจะเอาเมียน้อยนะอืม หนึ่งคือต้อง เขาเรียกว่าต้องสวยต้องมองทีไรแล้วเรารู้สึกว่าเจริญหูเจริญตา <laughs> ต้องมองแล้วรู้สึกสดชื่นเออบ่แมนมองไปแล้วอึมครึมอยู่ แม่นบ่เออ ผู้ชายมีเงินชอบเด็กๆจ้าแม่นนี่เห็นไหมความความคิดของเรามันก็ไปในแนวทางเดียวกันถ้าสมมุติว่าใครจะเอาเออใครจะเอา ถ้าผู้ชายจะเอาเมียน้อยน่ะอันดับแรกคือเรื่องของรูปลักษณ์อืมเนาะ ไม่เห็นมันสวยเลย <laughs> มันก็สวยของมันนะอืม อืม ฝันว่าแมนบอพี่อัมภัยอืมก็ขอให้ฝันเป็นจริงเนาะพี่อัมภัยเนาะอืม นางไปซื้อกินเขาหรือเปล่า นางไปซื้อกินเขาหรือเปล่า เออ แต่แต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียตังค์ให้ให้ให้คนคนนี้นะมีแต่ มีแต่เฮียคนนี้เสียตังค์ให้มันนะพี่วัน อืมคอยว่าจอปโลมากกว่า โจโปโล พี่ พี่นาง พี่มาลาซีจอปโลอย่างหวะ <laughs> อย่ามาตัวย่อแมอืมอ่าผู้ชายคงชอบล่าท้าผี <laughs> อ่ารายการล่าท้าผีบอกเออนางหยวกสะกดจิตคนได้เกือบทั่วโลก อืม วิชาอาคมมันหลายอาคมมันแกงกาแต่เด้ออีอันนี้น่ะนะ <laughs> เอออำนาจของเงินหล่นใส่หอย หอยอย่างอ้าเลย ใช่เป็นอำนาจเงิน อืมนะ ผู้ชายบ่หล่อเขายังหาคนสวยๆเลยอะแมนถ้าผู้ชายไม่หล่อ ยิ่งถ้าไม่หล่อและมีตังค์อะนะ อืม เขาเขาเอาแต่คนงามๆเด้อสิบอกให้ อืม เห็นบ่อหย่างก็ ตลกอะไม่ได้มีไผรอเด้แต่เขามีเงินเขามีตังค์ค่ะ เออ นะ เมียเขามีแต่คนงามๆจ้าจังสั่นเลยเออ ถ้าคนมีตังค์ก็จะเป็นแบบนั้น อืม จีนปนลาว อ๋อจปโลจีนปนลาวเหรอ คงจะประมาณนั้นแหละแมนบอ เจ็กคนลาว <laughs> จีนปนลาว อ๋อจ้า อืมจปโลจีนปนลาวแม่นปะ อืม อ่า แนนซี่ถูกแทง หลังแย้ว ไปดูช่อง ใช่ไหม เออ คารมนางมันดีเด้อนางนี่แม้นขนาดอัน ขนาดปานนี่ขนาดออก ขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะอืม ดูสภาพของเฮียก่อนเถอะ <laughs> คนรวยเขาเป็นสภาพจังสันเนาะเออ แมันบอคุณยายมดสวัสดีค่ะ อืม คนรวยอาจจะมีสภาพแบบนั้นก็ได้ค่ะ <laughs> เขากลั่นตีจังเลยว่ารวยค่ะเราต้องเชื่อ เราต้องเชื่อเขานะ